สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9 หยินนะคะ วันนี้นะคะทีมงานอยู่กับโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองนะคะ ประจำวันที่ 21 ถึง 26 มิถุนายนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพบกับหน้ากากจิ้งจอกสง่านะคะ ปลอกพู่กันตุลาการ ผ้าคลุมน้ำค้างสีทองคลุมนะคะ ธนูหมาป่าสวรรค์แล้วก็ทบทวนฝันนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ได้นะคะ นั่นก็คือทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ 1 2 หรือว่า 4 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันของโปรโมชั่นนะคะ นั่นก็คือ 21 มิถุนายนนะคะ ถึง 26 มิถุนายนนะคะ เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ แต่ว่าใจของทีมงานเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อยากให้ผู้เล่นนะคะ เติมก่อน 5 ทุ่มครึ่งนะคะ เพราะว่ากันระบบ delay อะไรด้วยนะคะ โอเค ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะก็ จะเป็นการสะสมยอดเติมทองนะคะ เงื่อนไขของเรานะคะ สะสมยอดเติมทองถึง 300 บาทนะคะ ก็จะได้รับไอเทมฟรี 1 ชิ้นกันไปเลยนะคะ ขออนุญาตเบาเสียงเพลงนิดนึงนะคะ สำหรับ ไอเทมที่จะได้รับนะคะ เมื่อเติมทองถึง 300 บาทนะคะ นั่นก็คือหน้ากากนะคะ จิ้งจอกสง่านะคะ มันเป็นหน้ากากที่สวมใส่ที่หน้าเนาะเป็นหน้ากากโทนสีขาวนะคะ สีขาวสดใส จะได้รับ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็สะสมยอดเติมทองเนี่ย จะไม่สามารถเติมทบได้นะคะ ถ้าหากว่าผู้เล่นท่านไหนนะคะ อยากจะเติมทบ จะต้องเข้าร่วมโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองถึง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ และจะได้รับไอเทมไปเลยนะคะ 5 ชิ้นฟรีๆ และแน่นอนว่าสะสมยอดเติมทองถึง 3,000 เนี่ย สามารถเติมทบได้นะคะ ถ้าผู้เล่นอยากได้ไอเทม 2 ชิ้น ผู้เล่นก็จะต้องเติม 6,000 บาทนะคะ พูดง่ายๆก็คือทบไปทีละ 3,000 3,000 3,000 นะคะ ไอเทมชิ้นแรกที่จะได้รับนะคะ นั่นก็คือหน้ากากนะคะ หน้ากากจิ้งจอกสง่านะคะ รวมไปถึงกระบองสั้นนะคะ ปลอกพู่กันตุลาการนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ มันเป็นกระบองยาวใช่ไหมครั้งนี้ก็เลยเป็นกระบองสั้นนะคะ เอาใจเมนสายกระบองสั้นนิดนึงนะคะ ผ้าคลุมนะคะ น้ำค้างสีทองคลุมนะคะ ซึ่งเป็นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ สีทองนะคะ แต่ว่าในรูปเป็นสีฟ้า บางทีก็รู้สึกว่าการตั้งชื่อที่มันก็ไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะ <laughs> ประดับหลังนะคะ ธนูหมาป่าสวรรค์อันนี้ไม่ผิดนะคะ ประดับหลังนะคะ ใครที่เป็นเมนธนูนะคะ บอกเฮ้ยธนูนี่ว่าเติมเติมเติมอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่อาวุธ แต่ว่าเป็นแฟชั่นในส่วนที่ใส่ไว้ด้านหลังนะคะ ต่อมานะคะสุดท้ายนะชุดทบทวนฝันนะคะ ซึ่งเป็น ชุดสีสันสวยงามอันนี้ทีมงานลองใส่แล้วน่ารักดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเรียกได้ว่า สดใสนะคะเหมาะกับอากาศแบบนี้จริงๆ คือเรียกได้ว่าเป็นสีสันแสบตา สิปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมแล้วกันเนาะ ทาดา โอเค เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่หน้ากากจิ้งจอกกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายนะคะที่สวมใส่อยู่ เราจะมาใส่ทีละชิ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะคะ คืออาจจะเห็นว่ามันเป็นสีขาว แต่ว่าพอแบบ เรียกยังไงอะย้อนแสงเหรอ ไหน <laughs> หันมาสิ อ่ะ เหมือนเดิม <laughs> มันก็คือมันจะไม่แบบ มันไม่ได้จะขาวโบ๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะคะ สำหรับชิ้นต่อมานะคะ กระบองสั้นนะคะ ปลอกพู่กันตุลาการนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวละครผู้ชายใส่อยู่ เดี๋ยวทีมงานใส่บ้างนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเรา ใส่กระบองแป๊บ อันนี้กระบองยาว โอเค กระบองสั้น ขอถอดหน้ากากได้ไหมอ่ะ สวยงาม คือถ้าเราไม่ใส่อาวุธเอาไว้ก่อนมันก็ไม่ใส่ให้เราด้วยนะ ไม่คิดว่าเขาจะใส่ตามมาทีหลังบ้างหรอ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นท่าเก็บแล้วก็ชักอาวุธนะฮะ เขาใช้คำนี้ปะ ขอปิด โอเค สวยงาม ไม่ได้เลือก skill เป้าหมายนะฮะ โชคดีนะคะ ที่เรามีเป้าหมาย ไกลเกินไป อ่ะ แทบจะสิงกันอยู่แล้ว อุ้ย ตัดสินเป็น โอ้แล้วดู cooldown อย่างนาน cooldown 300 วินาทีนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้กับเพื่อนได้ละ ต้องใช้กับเพื่อนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ feel แบบว่าเมาแล้วเขียนหน้าเพื่อนอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้ก็เป็นตัดสินตาย ลิขิตตายนะคะ เอาว่ะ คือต้องบอกกันว่าแฟชั่นเนี้ย ตัว skill เนี่ยจะต้องใช้กับฝั่งตรงข้ามนะคะ จะไม่สามารถใช้คนเดียวได้ และ delay อย่างนาน delay 300 วินาที ขออนุญาตข้ามไปชิ้นต่อไปเลยแล้วนะคะนะ แต่ว่าเรื่องความสวยงามก็ต้องให้เขานะ เพราะว่าเขาแบบ มันก็ดูแปลกๆดีอะ <laughs> ดูดิถือพู่กันลำ คิดว่าไง <laughs> ต่อมานะคะ ผ้าคลุมนะคะ น้ำค้างสีทองคลุมนะคะ ผ้าคลุม น้ำค้างใส่ออกมาก็ยังเป็นสีฟ้านะคะแต่ว่าอันนี้สวย ใส่ถูกอันปะเนี่ยทำไมมันดูสวยจัง <laughs> ทำไมมันดูสวยกว่าตัวผู้ชายใส่อ่ะ น้ำค้างสีทองคลุมถูกแล้วเนาะ ไหนขอดูของผู้ชายสิขอดูชัดๆ หรือว่าเพราะว่าผู้ชายเขาใส่เสื้อสีเข้มเกินคะมันก็เลยแบบดูไม่ค่อยเด่นแต่พอของเรามันยังไม่ได้ใส่ชุดไงของเรามันก็เลยดูสวยใช่ไหม เอาอ่ะวิแบบผ้าคลุมอันนี้สวยมาก อันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นแฟชั่นประดับหลังนะคะนี่ประดับส่วนหลัง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นธนูก็จริงนะคะแต่ว่ามันเอาไว้ประดับเฉยๆนะนี่ ใส่สองคนอยู่แบบนี้นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะชุดทบทวนฝันนะคะชุดทบทวนฝัน โอ้เนี่ยทีมงานชอบสีม่วง ถึงแม้มันจะไม่เข้ากับผ้าคลุมนะคะอันนี้ในส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะของผู้ชายเนี่ยจะเป็นผมสีขาวส่วนของผู้หญิงจะเป็นผมสีดำนะคะซึ่งหัวทรงผู้หญิงสวยมากทีมงานชอบ choker ที่คอนะคะสำหรับชุดนี้สีสวย แล้วก็ตัวชุดก็มี skill นะ delay ไว delay 10 วิ ระหว่างรออีนี่ delay อ่ะกดได้30 ครั้งคิดว่าไง <laughs> โอ้โหสวยจุงเอาอ่ะจะรีวิวกี่ทีก็ได้นะในการ delay 10 วิ <laughs> อันนี้ delay 300 วินาทีอันนี้ delay 10 วินะคะ สวยงามนะคะ ทีมงานชอบ แต่ว่าครั้งนี้มันรู้สึก mix กับไม่ match เท่าไหร่นะ ขนาดตัวละครผู้ชายที่เป็นชุดสีน้ำเงินยังแบบไม่ค่อยเข้าอาจจะเพราะว่าผ้าคลุมสีมัน สดใสเกินอะ แต่ว่าเอาจริงๆนะทีมงานว่ามันน่าจะไป match กับชุดอื่นได้ สำหรับผ้าคลุมนะคืออันนี้ชอบผ้าคลุมสุดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะลองใส่ผ้าคลุมก่อน ไม่ได้เราต้องแบบ ผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุมโอเค เรามาดูที่ชุดกันนะคะ โอ้ชุดนี้อย่างเข้า ชุดนี้อย่างสวยเอาจริงๆทีมงานว่ามันน่าจะเข้ากับชุดสีขาวด้วย แต่ว่ามันก็จะแบบเข้าแบบฝืนๆนิดนึงนะสำหรับชุดสีขาวสีขาวมันเข้ากับบางชุดปะทีมงานว่ามันน่าจะเหมาะกับชุดที่แบบมันดูพลิ้วๆอะไรโอ้โหอันนี้อย่างเป๊ะบอกเลยใครมีชุดนี้นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความ mix and match อันนี้คือแบบเหมือนเกิดมาคู่กันน่ะจริงๆดูดิ ไม่ฝืนนะคะแล้วก็รอยต่อแบบเข้ากันเด๊ะๆอันนี้ฝืนไปหน่อยอันนี้เหมือนเอาชุดนอนมาใส่กับผ้าคลุมอ่ะคือเหมือนกับเปลี่ยนชุดไม่ทันแล้วหาอะไรมาคลุมไว้อะไรเงี้ย โอ้โห ฟ้าขาวนะคะเป็นเอกฉันท์แต่ต้องเป็นฟ้าแบบเรียวฟ้านะถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ทีมงานว่าดูว่ามันตัดไป ชุดกระตุย เฮ้ยอันนี้ก็สวย เสื้อลมโชย ไหนลองดูของผู้ชายสิว่าแบบจะเข้ากับชุดไหนบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ผ้าคลุมก่อนนะคะ ยังดีที่แบบว่า ด้วยความที่ว่าผ้าคลุมมันแบบ ฟ้ามันไม่ได้แบบฟ้าเด่นเกินอะไรเงี้ยทีมงานว่ามันน่าจะหาชุดเข้ากันได้อยู่นะคะน่าจะหาเข้ากันได้ไม่ยาก เนี่ยอย่างผู้ชายนะชุดนี้ก็เข้าไม่ได้ฝืนเลยอาภรณ์หยกเกล็ดหิมะเข้าได้ทั้งชายหญิงเลยนะคะ โทนฟ้าขาวไปได้หมดนะคะเรียกได้ว่าไม่ฝืน โอ้สวยจังเลยอ่ะ ชอบผ้าคลุม อุ้ยนี่โอ้ว่ะอยากให้เกมเปลี่ยนสีผ้าคลุมได้จังเลยอ่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอันนี้คือต้องบอกเลยนะคะว่าทีมงานจะเป็นคนที่ชอบแบบผ้าใสๆใช่ไหมอันนี้มันจะแบบดูสีแบบ สีสบายตาพอเรามองแล้วเราว่ารู้สึกสบายตาถ้าแบบว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นสีชมพูสีขาวได้อะไรอย่างเงี้ยดีเนาะอุ้ย ทำไมเขาไม่ให้แฟชั่นประดับหลังเปลี่ยนสีได้พวกผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยทีมงานว่ามันต้องคึกคักแน่เลยอะเอาละสาย <laughs> อันนี้เกม9 yin หรือว่าเกมแฟชั่นค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจผ้าคลุมสวยๆนะคะ <laughs> สามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นกับเราได้นะคะนั่นก็คือสะสมยอดเติมเงินนะคะสะสมยอดเติมทอง ครบ 3,000 บาทก็จะได้รับไอเทม 5 ชิ้นไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าผ้าคลุมสวยมากแล้วก็ match ได้กับทุกชิ้นเลยนะคะ แบบคือเรียกได้ว่าหาชุด match ได้ง่ายนะคะ โอเค โปรโมชั่นประจำวันที่ 21 ถึง 26 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะหลัง 26 ไปก็จะเปลี่ยนเซตแล้วซึ่งจะมีผ้าคลุมสวยๆอย่างนี้มาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะรีบคว้าไว้ในระยะเวลาของโปรโมชั่นนะคะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะฝากผ้าคลุมไว้ในอ้อมใจด้วยนะ <laughs> เชียร์สุดฤทธิ์อันนี้สวยจริงแล้วประเด็นคือมันเข้าได้กับแบบชุดเก่าๆที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยโทนสีขาวไปได้หมดนะคะขาวฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วสบายตา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ